ให้ลาฟี่พักแป๊บหนึ่งกับลาฟี่ในช่วงต่อไปวางระเบิด
แล้วเธอก็มาถามว่าที่นี่มันที่ใด
จะบอกให้คนระเบิดเธอเธอ
เขาเรียกว่าช่วยกันโปรโมทถามนิดนึงแล้วฟี่เคยเล่นละครกับพวกแบบประสาทประสาทอย่างนี้ไหม
แจ๋ว อ้าวอ้าว
ก็
ไม่ทันเลย ขอโทษขอโทษ
ละครละครแบบคลายเครียด
อ๋อ
ก็จริงๆแล้วก็ยังไม่เคยหรอกครับ
เป็นไงเคยไหมคะ ชอบเล่นละครไหม
ก็จริงๆก็ชอบเล่นเหมือนกันแต่ว่ายัง
ตอนนี้เป็นไงผลงานโอ้โหเรียกว่า
บึมบัม
ไปไหนเออแหมแด้ดีแด้กันอยู่อย่างเงี้ยอ๋อ
กับน้องสาวสองคนโอ้โหหากินเป็นครอบครัว
อ่ะแล้ววันนี้น้องสาวไม่มา
ใช่ครับ น้องไปเรียนหนังสือครับ
ไปเรียนหนังสือแล้วมาคนเดียวไม่เหงาเลยพี่
ไม่เหงาเลยครับ
นะ
ชุดนี้เป็นชุดแรกป่ะครับ
ชุดแรกครับ
ในชุดนี้หลายชุดแล้วก็เปลี่ยนมา ชุดอะไร อัลบั้มอ่ะเออเรียกอัลบั้มนี่ชุดได้ไง
อัลบั้ม
เออมาชุด
อ่ะ
เออ
นะเออวาง
อย่าล้มนะล้มไม่ไหว
อัลบั้ม
ถามได้ถามไปนะอย่ามาถามเรื่องอัลบั้มของผมนะปิดปรับปรุงตลอดชีวิตแล้วนะ
ตายเก่ง พอหยุดหยุดหยุดวางระเบิดกันดีกว่าไร้สาระไปไปไป
ผมไม่ได้มาดูลิงร้องเพลง
วางระเบิด
อ่าอ่า
เออวางระเบิดอ้าวเรามีป้ายข้างหลังให้เลือกนะคะทั้งหมดห้าแผ่นป้าย
อ่า
นี่ให้ผมบอกเขาไหม
ให้ลัฟฟี่เลือกกับพิธีกรทุกทุกคนเลยยกเว้นพี่
ครับตัก
พี่ตัก
เรามาเริ่มจากเครื่องสำอางอารอนให้ใครดีคะ พี่แดนนี่ พอเห็นพี่แดนนี่หน้าสวยมายืนไว้อาพี่เห็นไหมพี่ก็บั้นท้ายใหญ่เหลือเกิน
มาเล่ย หวานแหวว
ยาสีฟันสมุนไพรห้าชนิดเฮอร์บริก
โอเคโอเคให้พี่เด๋อครับให้พี่เด๋อ
ให้พี่เด๋อน้ำผลไม้ตรามาลี
ให้ให้ให้ตัวผมเองก็ได้ครับ
เอาเอง
ให้ลัฟฟี่เองอ่ะนี่ของลัฟฟี่นะอ้าวไอยิโนทาการะผงชูรสแท้
ตามออเดอร์
เอ็ม เอส
อันนี้ใครครับ
ซีตาภูเขา
ตามออเดอร์ โอเคพี่หม่ำครับพี่หม่ำ
ผิวหน้าใสใช้สกาแคร์อยากจะหน้าใสใช้สกาแคร์ก็ยกให้คุณเท่งเปิดของพี่แดนนี่ก่อน
เปิดของพี่เรนี่เลยมา
ใช่แล้ว
อ่าเปิดเลยนะครับ
มาลุ้นกันนะคะเรามีลูกระเบิดทั้งหมดหลายลูกใครจะได้มากที่สุด
มาแล้วพี่มายืนนี่มา
อ่ามาช่วยกันนับ
ของแดนนี่นะครับ
สี่ สี่ลูกต่อไปเปิดใครดีคะ
ต่อไปของใครครับ
เฮอร์บริก
เฮอร์บริก
เฮอร์บริกยาสีฟันสมุนไพรห้าชนิด อันนี้ของพี่เด๋อ
เรามาดูนะครับว่าจะมีกี่ลูก
อ่านับพร้อมกัน หนึ่งเอายา มา หมดแล้วเหรอ
สามแล้ว
ยังยัง
อ่า ใกล้เคียงใกล้เคียงกับพี่แดนนี่เขา ต่อไปเปิดอะไรดี ฮะ เปิดมาลี่อันนี้ของใคร
ล็อกฟี่ดู
ของลาฟี่ นับ
หนึ่งสอง one two
ไป โอ้โหเส้นสายจริงๆ
ไหนมันหลุดแกหรือมันหลุดตรงไหน
ลองดู
หนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
สองเท่านั้นสองเท่านั้นนะคะไม่เยอะ
อ่า ดู ดูของลาฟี่แล้วดูของมัมมี่
อ้าว
มัมมี่
ดูของคุณมาบ้างอายิโนทาการะค่ะ กิโล
แม่ มาตั้งแต่หัวค่ำเชียว
สอง
เนี่ย ลักษณะนี้มาสองข้างหลังอะเพียบ สี่
สี่ลูกค่ะ
อ้าวอย่างนั้น
เหลือ
ของผมก็ one
ของคุณเท่งก็ควรจะต้องมีหนึ่งถึงจะครบสูตรพอดีอ้าวมาดูผิวหน้าใสใช้สกาแคร์คุณเท่งเขาหน่อย
one man show
หนึ่งเท่านั้นมาสรุปกันอีกสักทีนะคะตอนนี้ได้ไล่เลี่ยกันหมดคุณแดนนี่เขามีสี่คุณเด๋อเขามีสามคุณลัฟฟี่เขามีสอง คุณหม่ำมีสี่คุณเท่งมีหนึ่งและคุณตั๊กมีหนึ่งวันนี้ใครจะโดนระเบิดเดี๋ยวรู้ค่ะ นี่เลือกเอานะคะเลือกให้ใครเข้าไปก็ได้เลือกให้ตัวเองเข้าไปก็ได้เลือกเลยที่ละแผ่นป้ายค่ะเอาอะไรด
อะไรครับ
ี
เอาอันนี้ครับเครื่องเสียง
เครื่องเสียงเชียร์ค่ะ เริ่มจากเครื่องเสียงเชียร์ค่ะ หนึ่งสอง
อ้าว
มีบวกด้วย
ขอโทษ
เพราะฉะนั้นลอฟฟี่จะต้องเลือกอีกคนหนึ่งเข้าไปเป็นเพื่อน เลือกอีกคนหนึ่ง
ไอรี่ครับไอรี่ครับไอรี่ครับ
ไอ้นี่ไลฟ์
เลือกไอรี่ไลท์แชมพูค่ะ หนึ่ง สอง อ่ะ เดี๋ยวก่อนตกลงกันก่อน ตกลงกันก่อนนะคะ คุณไพศาลถ้ารอบนี้โดนนะคะ
อ๋อ
คุณไพศาลไม่ได้นะคะ เพราะว่าพี่เด๋อนั้นเข้าไปกับลัฟฟี่
เข้าคู่
ตัวบวกตัวบวกเป็นตัวบวก
นะคะคุณไพศาลไม่ได้นะคะลัฟฟี่เลือกเบอร์อะไรคะ
เลือกเบอร์อะไรครับ
เออ เลือกสลักระเบิดเบอร์อะไรคะ
เอาเบอร์ เบอร์สองเบอร์สอง
เข้าไปสิ
เบอร์สองที่หมายถึงสองคน
เด๋อ
ใช่
อ่า
แต่ตาเหมือนกับว่ามึงโดนแน่
กอดคอกอดคอกันกลมเกลียวแล้วเดี๋ยวเสียวทั้งตัว
แน่ เลือกเบอร์สองค่ะอ้าวปิด
เบอร์สองอย่ายุ่งดิ พร้อมแล้วนะเราจะเริ่มประหารคู่ เริ่มนับด้วยเลข สอง สาม
อ่ะ อ่ะ
มามา
อย่างนี้เรามอบให้เขาเปล่า
มอบทองให้ลัฟฟี่หนึ่งเส้นจาก ทเวล plus เป็นทองคำหนักหนึ่งบาทแน่
ขอบคุณมากครับ
ไม่โดนระเบิดค่ะเลือกต่อเลยนะคะ
ทุกคนทำไมว่าไม่โดนลืมเอาพระออก
อันตรายทองมาฝากพี่ไว้ก่อน
เลือกต่อเลย
อะไรครับ
เอาเบอร์โฟนเบอร์โฟน
โทรศัพท์เคลื่อนที่วอลโฟนพันแปดดิจิตอลค่ะ
ไม่รู้
พี่ตั๊กทีเถอะ
เลือกอันนี้ ไป เลือกมาตลอด ตอนนี้เป็นคิวคุณแดนนี่บ้างอ่ะแล้วพี่เลือก
ลาฟี่เลือกเบอร์อะไรก็แล้วแต่พี่ไม่ว่าแต่ลาฟี่เดนนี่ขอหอมทีพอใจ
เลือกเบอร์อะไรคะ
เบอร์ห้าครับเบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
หนักไหม
เบอร์อะไรครับ
เบอร์ห้าค่ะ
เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
อันเบอร์ห้าท่านว่าต้องโดนแน่ ถึงคราวแก่งคราวนี้ละเพื่อนเอ๋ย ว่าแล้วพร้อมเลย
อ่ะเรามานับพร้อมๆกันค่ะ
ว่าแล้วพร้อมสับเริ่มนับเลย หนึ่ง สอง สาม
อะไรดีคะ
ไปต่อไปเลยครับ
ฮะ
อ่ะอันนี้แล้วกันครับอันนี้แหละ
Caring Active Mud ค่ะ เป็นโคลนหมักหอมค่ะ
อะไร
ถามว่าที่นี่มันที่ไหน โอ้โห ก็โดมระเบิด ถึงคราวปะละ
ไอเรามันยังไงก็ได้
ใช่ไอ้ลาวเนี่ย
เรา ไอเรานี่มันยังไงก็ได้เดี๋ยวโดนแน่
แขวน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 ให้
เอาไปเอาไปแขวนไว้ที่ลาวสิ ไม่มีใครอยู่คำพายน้อง
นี่นี่
เบอร์อะไรเนี่ย
เบอร์อะไรดีคะอ่าล็อกฟี่เลือกเลย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยนี่
เชื่อตัวเองเชื่อตัวเอง
ตัวเป็นที่พึ่งของตัว
โอเค
อย่าไปเชื่อใคร
เบอร์อะไรครับ เบอร์สาม
เบอร์สาม
เบอร์สามเบอร์สาม
เบอร์สามนะครับ
หมุน
เฮ้ย พี่มัม
ล่องหนหายตัว
พี่มัม
มองไม่เห็น
สหายตัวละแย่เลยเนี่ย
ทำไม
ทำไมอ่ะ
เราเป็นหัวหน้าทีมมาสิ เบอร์อะไรครับ
เบอร์สามค่ะ
เบอร์สามครับ
แหม
เบอร์สาม อันเบอร์สามถามว่าจะโดนไหมไม่แปลกใจใช่เลยคือบึ้ม
แน่แน่
เมื่อพร้อมแล้วนะครับขอเชิญท่านเข้าสู่ การจุดพลุครั้งยิ่งใหญ่ เรามาพร้อมใจกันนับเริ่มด้วย
โอ้โห โอ้โหวันนี้มันจริงๆ
เอ๊ะทำไมมันรอดไปได้ยังไงล่ะ
ตา ตาผมชอบ
อ้าวป้ายต่อไปครับอะไรครับ
เอาเปิด
ฉลามครับฉลาม
ฉลาม เดี๋ยว มามาข้าวข้าว
พร้อม
ฮะ
ข้าวเอาแล้ว
พร้อมหรือยัง
แววมาเหรอ
พี่เลือก
แววมาเหรอ
แววมาพี่น้องสาวมาหา
อยู่ไหนแวว
เบอร์หนึ่ง
ชอบเบอร์ไหนเลือกเบอร์นั้น เอาครับไม่รอดแน่ๆ
ไม่รอดแน่
เมื่อกี้เชื่อฝั่งนี้แล้วเอาเชื่อฝั่งนี้บ้างแล้วกันเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งตามเขา
อัน
เบอร์หนึ่ง
อันเบอร์หนึ่งถึงคาดฮาสันแน่
เออ
แน่พี่ครับ
ไม่ว่างมือไม่ว่าง
ไปไม่ค่อยมีแรงมีแรงอะไรไปไปไป
อ่าไหนลองทำ
อ่า
อ่ะเรามานับพร้อมๆกันค่ะหนึ่ง แรงมาแรงมา ตายแก่จังเลยนะแก่จังเลยนะเฉลยหน่อยเร็วไปเฉลยหน่อย
ไม่ใช่ ไปดูซิว่ามันตรงหรือเปล่าคุณหม่ำ
เบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่ง
วันนี้นะคะคุณลัฟฟี่ของเราก็รอดไปได้เพราะฉะนั้นลัฟฟี่ก็
แดนนี่มีโรงพยาบาลส่วนตัวเปล่า
จะมีเครื่องเสียงมอบให้อีกหนึ่งชุดนะคะเอาไปแล้วก็ยังมีทองคำหนึ่งบาทจาก ทเวล พลัส ด้วย
ครับ
นะคะวันนี้ต้องขอบคุณคุณลัฟฟี่มาก
แม่แล้วคุณไพศาลคงชวดไปนะครับ
ค่ะรับทองหนึ่งบาทจาก ทเวล พลัส ไปตอนต้นรายการไม่เป็นไรนะคะอ้าวขอบคุณคุณลัฟฟี่มากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
และเราลาไปก่อนค่ะขอบคุณวง Unity แรงเนี่ย
ยูนิตี้